โปรตีนพี่ซ่าทุกหยด
โปรตีนพี่ซ่าทุกหยด
อืม
หยดหยดหยด เอ
เพื่อนๆคะอยากได้ปลอกหมอนที่น้องแน็กถือค่ะ จะอยู่ที่ตะกร้า 13,549 บาทนะคะ เพื่อนๆจะได้ 18 กล่อง
แป๊บแป๊บ
ลดละ 3 กล่อง
เจ๊แป๊บ
ได้ 3 กล่อง
แป๊บฟังหน่อย ผมถามหน่อย ได้ยินเสียงอะติดไมค์อยู่ตรงเนี้ย ฮะ
ถึงว่าไม้หายไปไหน
โอ้โห
ไม่ติดอ่ะแน็กเหรอ
ผมพี่แล้วผมลืม ผมขอโทษ อยู่ติดอยู่
เพื่อนๆนี่
โอ้โห ไมค์ไปอยู่บนหัว
ได้ยินเสียงเปล่า
โอเค good good
อยู่หมอนอยู่
Who are you?
หมอนอยู่
My girlfriend My girlfriend
เพื่อนๆอยากได้ปลอกหมอนกดที่ตะกร้า
Hey wait wait
13,549 เลยนะคะ
My girlfriend
ลองนอนไหมหมอนบอกหมอนเราได้ลองนอนไหม
ผมขอไป70รอบแล้วนะ ผ่านเรื่องนี้ไป เฮ้ยขนตาหลุดขนตาหลุดขนตาหลุด
ก็ครบ100รอบไง เดี๋ยวก็ yes
속눈썹
now 70 time ขอแล้วนะ เออ ฟังไว้ ฟังไว้ เออ ต่อ หมอนนี่สวยมาก
สวยมาก
เออ
ลองหนุนไหมลองหนุน
สวย
อ่ะหนุนหนุนมา หนุนมา หนุนมา เออ
Oh my god. 잠깐만. 방금 너무 아팠
ต้องด้านนี้แน็กแน็กแน็ก
ตายตายตาย
แน็กต้องด้านนี้
ตองเกินตองเกิน
ต้องด้านนี้
โอเคไหมเนี่ยแขนหักไหมเนี่ย เออ
I'm okay.
เอาแขนหัก เอาแขนหักครับ
I'm not okay.
เออ
ฮะ
นี่ขนาดไม่ได้โดนฮันแลนด์นะเนี่ย เออ
잘못 맞았어. 잘못 맞았어요.
แดงเลย
ขออภัยด้วยนะครับผมต่อ
찰리 뼈 진짜 튼튼하다.
กระดูกพี่แน็กแข็ง
อ๋อฟาดกระดูก เวลาเล่นยิบมันก็ฟาดกระดูก เออ โอเคป่ะ ต้องไปหาหมอไหมเนี่ย
Okay, I'm okay. I'm
We go hospital โอเค เออ ต่อ ไม่ต้องเล่นแล้ว เดี๋ยวยาวกว่าเดิม เอาอย่างเงียบใจคอไม่ดีเลย
ในเซตนี้เราจะมีใช่ไหมครับ เซตนี้เราก็จะมีอะไรบ้างนะ
ได้อะไรบ้างคะ
เราก็จะมีโปรตีน
กระดูกไม่ได้แข็งอย่างเดียวนะ
ยกลังนะครับทานได้รับรองว่าทานได้ทุกวันเช้ากับวันเย็น ลดละ 3 กล่องนะครับ18 กล่องพร้อมกับเราจะได้ปลอกหมอนนะครับ เป็นปลอกหมอนนี่ลายน้องกามิน
Yes, come in and
แน่
แล้วใครไม่อยากได้หน้าผมทำไงเนี่ย เอาก็เวลานอนก็เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน เออ
เข้าไหม
เออ นอนคว่ำไว้
오.
อยู่ชอบไหมนี่รูปอยู่นี่หมอนนี่
นี่พาสปอร์ตเย่
Passport?
พาสปอร์ตเย่
Yeah. <laughs> My 속눈썹. 에, 그냥 띄워버릴까요?
อยู่แล้ว good good good
นี่วิธีติดขนตาเหรอ
ใช่พี่ แบบ soft
นี่แบบ soft เหรอ
ครับผม อ่ะถอดมาเลย
I'm okay. I'm okay. 이것도 이게
ใครขนตาไปหน่อยพี่
มีบริการติดขนตาด้วยนะครับนี่
찰
อันนี้เราจะตะกร้านี้เรามีทั้งหมดนะครับ 18กล่องนะครับ เราจะได้ชุดก็คือเป็นปลอกหมอนข้าง
ปลอกหมอน
ไอ้ปลอกหมอนปลอกหมอนนอนหรือนอน
ติดนานแล้ว
มีผ้าห่มด้วยใช่ไหมคะพี่
แน็กเอาแป้งเปียกไหม
สวยเลยอ่ะ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย.